ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคิดค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ค่าร้อยละนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใส่ลำดับที่ก่อนนะคะ เราจะใส่ลำดับที่ตรงที่ช่อง A นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ช่อง B เราจะใส่เป็นคะแนนเต็มนะคะ คะแนนเต็มเท่าไหร่ก็พิมพ์เท่านั้นนะคะ ช่อง C นะคะก็ใส่คะแนนที่ได้นะคะ คะแนนที่นักเรียนทำได้ค่ะ ส่วนช่อง D นะคะให้เป็นค่าเฉลี่ยค่ะ ช่อง E เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ช่อง F นะคะเป็นค่าร้อยละนะคะ เรามาดูช่องแรกนะคะ ช่อง D คิดค่าเฉลี่ยนะคะ ก็มากดตรงที่ผลรวมอัตโนมัติตรงนี้นะคะ ก็เอาค่าเฉลี่ย เราต้องการคิดค่าเฉลี่ยของช่องไหนนะคะ ก็พิมพ์ช่องนั้นไป อย่างเช่น เราต้องการคิดค่าเฉลี่ยตั้งแต่ช่อง C แถวที่สองนะคะ ก็คือคะแนนที่เด็กได้นะคะ ก็พิมพ์ว่า ซี สอง ถึงเท่าไหร่นะคะ คะแนนที่เด็กได้ เราพิมพ์ถึง ซี สามสิบเก้า นะคะ ก็กลับขึ้นไปพิมพ์ ซี สามสิบเก้า ไอ้จุดสองจุดตรงนี้นะคะ มันหมายถึงถึงนะคะ หมายถึง ซี สอง ถึง ซี สามสิบเก้า นะคะ ก็กด enter ค่ะ คะแนนเฉลี่ยที่เด็กทำได้นะคะ ก็อยู่ที่ สิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาคิดค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็ไปที่เดิมค่ะ ผลรวมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ เลือกนะคะ เลือกไปที่ S T D E V นะคะ แล้วก็กดตกลง ต้องการคิดค่าไหนนะคะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่เลขนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะคิดค่าคะแนนที่ได้นะคะ ก็พิมพ์ ซี สอง นะคะ ถึง ซี สามสิบเก้า นะคะ คะแนนที่ได้เราพิมพ์ถึง ซี สามสิบเก้า นะคะ ก็กดตกลงนะคะ ก็จะได้เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมานะคะ สองจุดแปดสี่ ใครที่ต้องการเพิ่มจุดทศนิยมนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ เพิ่มจุดนะคะ ส่วนใครที่ต้องการลดจุดทศนิยมนะคะ ให้เหลือกี่ตำแหน่งก็แล้วแต่เรานะคะ ก็กดตรงนี้ค่ะ นิยมนำนิยมให้เหลือสองตำแหน่งนะคะ ต่อไปเป็นค่าร้อยละนะคะ ค่าร้อยละนี่จะคิดตรงสูตรตรงนี้นะคะ ให้คิดแค่ช่องเดียวก่อนนะคะ ก็คือ C ช่อง C นะคะ ช่อง C ตรงนี้นะคะ C แถวที่สองนะคะ พิมพ์ กดตรงนี้ก่อนนะคะ กดตรงข้างล่างค่าร้อยละก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์เท่ากับ ซี สอง นะคะ หาร หารคะแนนเต็มนะคะ คะแนนเต็มตรงนี้เราใส่ไว้ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ คูณ คูณก็ใช้เครื่องหมายดอกจันนะคะ หนึ่งร้อย ก็กดเท่ากับนะคะ ก็ได้ค่าร้อยละมานะคะ ก็แสดงว่าคะแนนที่ได้ สิบสี่ คะแนนนะคะ คิดเป็นค่าร้อยละได้ เจ็ดสิบ นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะ เอาเมาส์นะคะมาคลิก ตรงนี้นะคะ เอามาวางตรงนี้ก่อนให้มันเป็นเครื่องหมายบวกก่อนนะคะ แล้วก็ คลิกซ้ายหนึ่งทีค่ะ คลิกซ้ายนะคะ แล้วก็ลาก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 ลงมาเลยนะคะ จนถึง ช่องที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ ก็แสดงว่าคะแนนที่ได้ สิบห้า คะแนนนะคะ ร้อยละ เจ็ดสิบห้า ค่ะ คะแนนที่ได้ เก้า คะแนนก็มีร้อยละอยู่ที่ สี่สิบห้า ค่ะ ค่ะนี่นะคะ ก็เป็นวิธีคิดค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ค่าร้อยละค่ะ ง่ายๆนะคะ